สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mind Imagine ครับ นี่น่าจะเป็นคลิปที่2นะครับที่ผมรีวิว Tablet ครับ วันนี้เราอยู่กันกับ Lenovo Tab M9 นะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง Lenovo นะครับที่ส่งเจ้า Tablet เครื่องนี้มาให้กับผมครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอเริ่มจากจุดที่ผมใช้แล้วผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆนะครับ ก็คือขนาด Dimension ครับ ต้องยอมรับนะครับว่า Lenovo ออกแบบมาได้ดีมากๆครับ จุดที่ทำให้ผมอยากจะหยิบเจ้าแท็บเล็ตตัวนี้ขึ้นมาใช้งานบ่อยๆเลยนะครับ ก็คือขนาด Dimension ของเขานะครับ คือ Sizing มันดีมากๆนะครับ ด้วยหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับ แล้ววางสัดส่วน ratio มาอย่างดีนะครับทำให้มันจับถือถนัดมือมากๆครับ เราสามารถที่จะจับมันด้วยมือข้างเดียวแบบนี้ยังได้เลยนะครับ เข้ามือเบานะครับ เห็นมันขนาดเท่านี้นะครับ แต่ว่าน้ำหนักของมันเนี่ยน้อยกว่าการถือมือถือ 2 เครื่องพร้อมกันอีกนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ คือเขากระจายน้ำหนักได้ดีนะครับ ขอบ bezel อาจจะไม่ได้บางมากนะครับ แต่ว่าสมมาตรนะครับ แล้วก็มีพื้นที่มากพอที่จะให้เราเนี่ยสามารถวางนิ้วโป้งของเราโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าหน้าจอมันจะลั่นนะครับ จะจับถือแนวตั้งหรือว่าแนวนอนก็ถนัดมือมากๆเลยครับ รวมถึงตัว OS นะครับก็ถูกปรับมาให้ใช้งานกับความเป็นแท็บเล็ตได้ดีมากๆครับ ตำแหน่งไอคอนนะครับ การวาง layout ต่างๆ ระยะห่างของตัวแอปอะไรแบบนี้นะครับ การกดรหัสผ่านแป้นพิมพ์อะไรแบบนี้ คืออยู่ในตำแหน่งที่เข้ามือมาก จูนมาให้เข้ากับขนาดของ ratio หน้าจอโดยเฉพาะเลยครับ ก็ถือว่าทาง Lenovo เนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ใจเรื่องนี้มากๆเลยครับ ผมมั่นใจว่าถ้าทุกคนได้ซื้อไปใช้งานครับ สิ่งแรกที่ทุกคนต้องชอบเหมือนกับผมเลยก็คือขนาดตัวเครื่องนะครับ สัดส่วนหน้าจอแล้วก็น้ำหนักที่เบาของมันครับ ในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ถามตรงๆนะครับว่าเราคาดหวังในเรื่องของ performance กับแท็บเล็ตในราคาไม่ถึง 6,000 บาทมากแค่ไหนครับ เขาเลือกใช้ SoC นะครับจากMediaTek นะครับเป็น Helio G80 นะครับจับคู่กับ RAM 4 GB แล้วก็ storage ภายในเนี่ย 64 GB นะครับ รวมถึงสามารถที่จะใส่ memory card เพิ่มได้ด้วยครับ ต้องพูดกันแบบแบๆเลยนะครับว่ามันไม่ได้แรงทันใจนะครับ อยู่ในระดับที่ใช้งานได้นะครับ รอบ้าง หยุดคิดบ้าง มีหน่วงบ้าง ถ้าหากเจอแอปที่กินทรัพยากรหนักๆอาจจะมีคิดช้าไปบ้างนะครับ มันคือแท็บเล็ตสายมัลติมีเดียนะครับ เล่นเน็ต อ่านข่าวนะ Facebook TikTok IG blah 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 นะครับ อะไรก็ตามที่ไม่ต้องคิดหรือว่าประมวลผลอะไรหนักมากมายนักนะครับ ดังนั้นสำหรับผมนะครับ ผมมองว่ามันเจาะกลุ่มคนอยู่ 2 กลุ่มครับ 1นะครับ ก็คือพ่อแม่ซื้อให้ลูกใช้เรียนออนไลน์นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเหมาะนะครับ หรือว่าซื้อให้ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านใช้นะครับ ดูข่าวเงี้ยนะครับ ให้คนแก่ใช้ดูข่าว ดูละครอะไรแบบเนี้ย เล่น Facebook โซเชียลมีเดียทั่วๆไปนะครับ ก็คือกลุ่มคนที่ไม่ได้รู้สึกถึงว่ามันแรงไม่แรง SoC จากอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้อ่ะ คือใช้ได้ก็คือจบเป็นพอนะครับ แค่นี้นะครับ นี่คือกลุ่มคน 2 กลุ่มที่ผมมองว่าเหมาะที่จะซื้อไปใช้งานครับ รวมถึงในเรื่องของเด็กเล็ก ถึงแม้ว่าผมจะไม่แนะนำว่าให้เด็กเล็กอยู่กับหน้าจอแท็บเล็ตนะครับ จริงๆไม่แนะนำนะครับ แต่ว่า Google เขาก็คิดเรื่องนี้มาเหมือนกัน รวมถึงทาง Lenovo เนี่ยก็ทำการร่วมมือกับทางGoogle นะครับในการ preload นะตัว Google Kids Space นะครับ เป็นโปรไฟล์แยกสำหรับเด็กโดยเฉพาะนะครับ แยกโปรไฟล์ออกไปเลย รวมถึงสามารถจะจำกัดการเข้าถึงแอปต่างๆได้ ถ้าพ่อแม่ไม่อยากให้ลูกเข้าแอปนั้นแอปนี้นะครับ แล้วก็ในนี้เนี่ยจะมีพวก เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นคล้ายๆเป็นกึ่งเกมอะนะครับ เป็นแบบฝึกทักษะระบายสีที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าถึงแม้ว่าเขาจะมี Kids Space มาให้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะยื่น Tablet ให้กับเด็กเล็กใช้นะครับ ก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่าครับ ในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยทาง MediaTek เนี่ยเขาเคลมมาไว้ว่า Helio G80 ของเขานะครับถูก Optimize มาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะ ซึ่งก็จริงนะครับ อย่าง ROV เนี่ยปรับได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เล่นที่ frame rate 60 fps ได้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะเอา Tablet ราคานี้มาเล่นเกมจริงๆ จังๆ มันก็ยังไงยังไงอยู่นะครับ ถ้าเป็นเกมทั่วๆไปเกม MOBA อย่างเงี้ยที่ไม่ได้กินกราฟิกมากเนี่ยก็โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเกมที่ใช้กราฟิกสูงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับ เรามาคุยกันเรื่องหน้าจอบ้างนะครับ Lenovo Tab M9 มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 9 นิ้วความละเอียด HD นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 800 คูณ 1340 พิกเซลนะครับ เป็นหน้าจอแบบ LCD ทั่วๆไปเลยนะครับ refresh rate อยู่ที่ 60 Hz นะครับ คือในการใช้งานทั่วๆไปอ่ะมันก็โอเคนะครับ ถึงแม้ว่าสีจะไม่ได้สดมาก contrast ไม่ได้จัดอะไร ความคมชัดก็แค่พอประมาณนะครับ ใช้งานได้ คือถ้าใช้งานทั่วๆไปนะครับ พวก Facebook อ่านข่าวที่เป็นพวก Tech Content ต่างๆนะครับ ก็ใช้งานได้นะ ไม่ได้ติดขัดอะไร แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเป็นวิดีโอคอนเทนต์เนี่ย มันค่อนข้างที่จะขัดตาพอสมควรครับ แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่ามือถือที่ผมใช้ในจอ 2K นะครับ จอคอมข้างหลังนี่ 4K ทีวีบ้านผมก็ 4K นะครับ ดังนั้นการที่ผมกลับไปดูวิดีโอคอนเทนต์ที่ความละเอียด HD เนี่ยยังไงมันก็ต้องย่อมแบบขัดลูกตาอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นโรคตากระแดะไปเป็นที่เรียบร้อยตั้งนานแล้วนะครับ ดังนั้นผมถึงเน้นย้ำนะครับว่าตั้งแต่ตอนที่พูดเรื่อง performance จำได้ไหมครับว่า Tablet เครื่องนี้เหมาะสำหรับกลุ่มคนที่แบบไม่ได้รับรู้ว่าแบบนี่คือ new entry นะ mid range เป็นแบบนี้นะ flagship high end แบบนี้นะ no ยื่นให้ดู YouTube ได้ไหมอะดูได้จบ ดูข่าวได้ไหม ดูได้จบ ดูหนังได้ไหม เล่น Facebook ได้ไหม คือจบ มัน simply คิดแบบง่ายๆนะครับ เป็นแท็บเล็ตที่ไม่ต้องการอะไรที่ซับซ้อน ใช้ได้ไหมอ่ะ ใช้ได้จบแค่นั้นเลยนะครับ ดังนั้นผมถึงเน้นย้ำเรื่องนี้หลายรอบนะว่า แท็บเล็ตเครื่องนี้มันเกิดมาเพื่อให้เราคนที่มีกำลังทรัพย์ ซื้อให้คนเหล่านี้ใช้ เหล่าเด็กๆ เหล่าผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านครับ ดังนั้นถ้าอธิบายแบบนี้ผมว่าน่าจะเห็นภาพแล้วก็เข้าใจได้ไม่ยากใช่ไหมครับ
สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะก็คือลำโพงเขานะครับเห็นราคาเท่านี้เขาให้ลำโพงคู่นะครับรวมถึงมีซอฟต์แวร์ของ Dolby Atmos มาให้ด้วยนะครับ แล้วผมก็แนะนำว่าให้เปิดไว้ค้างเลยนะครับ คือเปิดตลอดเวลาไปเลยนะครับ เพราะว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้จะเข้ามาช่วยจัดการย่านต่างๆได้ดีมากขึ้น คือถ้าเกิดไม่เปิดเนี่ย มันจะค่อนข้างบาง มันจะแห้งมากนะครับ การเปิดเนี่ย ย่านเสียงต่ำเสียงเบสก็ถือว่ามีมากขึ้นนะครับ แต่ว่าโอเคคุณภาพลำโพงอาจจะไม่ดีมากก็แหมราคามัน5-6 พันอ่ะเนาะ แต่ว่าพอมันได้ลำโพงคู่อรรถรสในการรับชมมันก็ดีขึ้นครับ ดีกว่าตัวเดียวชัดเจนครับ สิ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีมากคือเสียงพูดครับ อย่างที่ทุกคนฟังอยู่ตอนนี้ครับ เวลาที่ผมเอาไปดู YouTube อะไรก็ตามแต่เนี่ย เสียงพูดดังมาก <laughs> เสียงพูดคือพุ่งแบบกระโดดออกมาเลยนะครับ คือแบบดีดตัวออกจาก background music แบบชัดเจนมาก ดังนั้น คือมันเหมาะสำหรับเอาไปดูข่าว ดูละคร ฟังพอดแคสต์ หรือแบบอะไรก็ตามแต่ที่แบบเกี่ยวกับเสียงพูดนะครับ ที่แบบว่าไม่ได้แบบว่า เน้นฟังเพลงแบบเพราะๆหรือแบบดูหนังกระหึ่มระเบิดภูเขาเผากระท่อมขนาดนั้น คือซื้อไปใช้เรียนออนไลน์ฟังอาจารย์สอน ฟังคุณครูอย่างเงี้ย ไปดูข่าวดูสรยุทธ์ work มากนะครับ นี่ย้ำรอบที่3แล้วนะว่ามันเหมาะสำหรับใครนะครับ ดังนั้นในเรื่องของลำโพงนะครับ มันเกิดมาเพื่อรับชมคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเสียงพูดของคนโดยเฉพาะเลยครับ
ทีนี้เดี๋ยวผมพาดูตัวเครื่องกันนิดนึงนะครับไปแบบไวๆนะครับ Lenovo Tab M9 นะครับใช้ดีไซน์แบบเหลี่ยมตามสมัยนิยมเลยนะครับก็สวยดีนะครับตัวที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสี Arctic Grey นะครับจะใช้การลงสีเป็นแบบ Dual Tone ด้วยนะครับแล้วก็มีการเล่นลวดลายนิดหน่อยนะครับก็ทำให้ไม่น่าเบื่อดีครับมาพร้อมกล้องตัวเดียวนะครับตัวเครื่องเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียมครับอันนี้คือผมเดานะครับเพราะว่าเวลาที่วางในห้องแอร์เฉยๆนะครับเอามือจับดูเนี่ยมันจะเย็นๆนะครับเหมือนเป็นอลูมิเนียมครับแต่ว่าขอบด้านบนด้านล่างเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นพลาสติกนะครับเพราะว่ามันไม่เย็นเหมือนตัวตรงกลางตัวเครื่องนะครับรวมถึงน่าจะเป็นที่อยู่ของพวกเสาอากาศต่างๆด้วยครับ ฝั่งด้านขวาก็จะเป็นที่อยู่ของปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ปุ่ม power ตามปกติครับที่ผมชอบนะครับก็คือปุ่ม power เนี่ยมีการทำ texture เป็นขีดๆด้วยนะครับทำให้เวลาเรากดลงไปเนี่ยมันไม่ลื่นมือนะครับก็ใส่ใจดีนะครับที่ด้านบนจะมีลำโพง1ตัวที่ด้านล่างจะมีลำโพงอีก1ตัวนะครับใช้การชาร์จผ่านพอร์ต Type C นะครับความเร็วอยู่ที่10 วัตต์ครับมีรูไมโครโฟนครับแล้วก็มีรูแจ็ค 3.5 มม มาให้ด้วยนะครับอ้อลืมบอกเลยนะครับตัวนี้สามารถที่จะใส่ซิมการ์ดได้ด้วยนะครับใส่ได้1ซิมแล้วก็อีก1 micro SD card นะครับ นั่นหมายความว่าแท็บเล็ตเครื่องนี้เหมือนกับมือถือที่ขยายร่างโดยสมบูรณ์ นะครับเพราะว่าเราไม่ต้องยุ่งกับบนมือถือเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์นะครับเราสามารถที่จะรับสายโทรศัพท์หรือแม้กระทั่งกดโทรออก จากแท็บเล็ตเครื่องนี้หรือเล่นเน็ตโดยที่ไม่ต้องใช้แค่ Wi-Fi อ่ะใช้ Data Cellular 4G ตัวนี้รองรับ 4G นะครับกดเปิด 4G แล้วเล่นได้เลยแล้วก็รองรับตัว VoLTE หรือว่า VoLTE ด้วยคือทำงานแบบ Standalone ได้เลยอันนี้เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ยใช้ได้เลยนะกับราคา 5,000 กว่าบาทนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดขายของแท็บเล็ตตัวนี้เลยนะครับคือใส่ซิมได้แล้วก็ใส่เมมได้1เมมนะครับ หลายคนอาจจะแบบเฮ้ยทำไมไม่ใช้ 5G อ่ะคือหน้าจอมันแค่ HD อ่ะนึกภาพไหมครับ แค่ 4G ก็เหลือๆแล้วเพราะว่าเปิด YouTube ดู HD อ่ะ 4G คือแรงเหลือ 4G จริงๆดูได้ถึง 4K ด้วยซ้ำนะครับดังนั้น 5G ไม่จำเป็นนะครับเพื่อทำราคาให้ถูก ผมว่าค่อนข้าง work เลยครับแบบนี้ครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมรู้สึกประทับใจมากนะครับก็คือแบตเตอรี่ของเขานะครับถึงแม้ว่าเขาจะให้แบตมาแค่ 5,100 มิลลิแอมป์นะครับอาจจะฟังดูไม่เยอะเมื่อเทียบกับความเป็นแท็บเล็ตนะครับ แต่แบตอึดมากนะครับอึดแบบโห ใช้งานจริงๆจังๆ2วันไม่หมดนะข้ามวันไม่ต้องชาร์จเอางี้ดีกว่าถ้าใครที่ใช้น้อยๆนะ ผมว่า3วันเผลอๆมีให้ได้เห็นแบตอึดมากครับคือด้วยความที่หน้าจอมันแค่ HD เนาะรวมถึง SoC เขาเกิดมาเพื่อแบบสาย save แบตอยู่แล้วประหยัดพลังงานอยู่แล้วนะครับมันส่งผลให้แบบมันอึดมากจริงๆดังนั้นแบบไม่ต้องมานั่งควานหาว่าแบบเฮ้ยมือถือก็ชาร์จบ่อยแล้วต้องแท็บเล็ตต้องชาร์จบ่อยอีกไหมมีนาฬิกาอีกอะไรเงี้ยไอเนี่ยชาร์จทีนึงแล้วใช้ทิ้งใช้ยาวๆได้เลย2วันบวกๆนะครับแต่ว่าถามว่ามีจุดที่ไม่ชอบไหมก็มีเหมือนกัน มันชาร์จช้าไปหน่อยนะครับ10 วัตต์อย่างน้อยๆนะ Lenovo นะครับผมว่าสัก18เป็น standard แบบ minimum ขั้นต่ำละนะครับไม่ควรต่ำกว่านี้ละนะครับในปี 2023 หรือ ผมไม่รู้ว่าแท็บเล็ตนี้มันออกมาเมื่อไหร่ปีที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับนั่นแหละแต่กับยุคนี้ อย่างน้อยๆ18หรือถ้าจะให้ดี25ก็ยังดีนะครับแต่10 วัตต์ น้อยไปหน่อยครับ สุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะครับคือตอนแรกผมกะว่าจะไม่พูดใน part นี้แล้วนะเพราะว่ามัน 5,000 กว่าบาทนะแล้วเป็นแท็บเล็ตด้วยนะครับคือกับมือถือ 5,000 กว่าบาทเรายังแทบไม่ต้องไปคาดหวังเรื่องกล้องในภาพไหมครับแต่นี่เป็นแท็บเล็ต คือเดี๋ยวให้ดูเลย คือหน้า home ของผมอะนะครับ ไม่มีแม้กระทั่ง แอปกล้องด้วยซ้ำคือผมไม่ได้ใช้มันเลยครับ คือคุยกันแบบตรงๆนะครับกล้องที่เขาให้มามันเอาไว้สำหรับวิดีโอคอลไม่ได้เอามาถ่ายรูปใช้สนทนาสื่อสารหรือถ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อส่งให้เพื่อนดูเวลาที่เราแชทคุยกันครับเอาไว้ใช้แค่นั้นพอนะครับสำหรับเป็น communication น่ะคือ มันไม่น่าจะมีมือถือรุ่นไหนที่กล้อง ดีสู้ Tab M9 ไม่ได้ในภาพไหมครับยังไงมือถือในราคาเดียวกันน่ะ มันดีกว่าอยู่แล้วดังนั้นถ้าจะถ่ายรูปจริงๆอ่ะผมว่าควักมือถือออกมาดีกว่าครับ เอาจริงๆคลิปเนี้ยนะครับเหมือนกับเรามานั่งคุยกันมากกว่านะไม่เชิงเป็น full review นะครับเพราะว่าเราต้องคุยกันทำความเข้าใจกันครับว่าทำไมถึงยังมีแท็บเล็ตในราคานี้หลงเหลืออยู่นะครับแล้วแบบทำมาขายใครอ่ะมันก็ไม่ได้มีสเปคอะไรที่มันหวือหวาใช่ไหมครับผมมองว่าทางแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาเห็นว่ายังคงมีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งอยู่นะครับที่แบบว่า ไม่ได้ต้องการความสุดอะไรขนาดนั้นนะแบบจะจ่ายเงินเป็นหมื่นหมื่นหมื่นกว่าบาทหมื่นบวกลบเงี้ยไปเพื่ออะไรถ้าเกิดต้องจ่ายแล้วได้ในสิ่งที่ฉันไม่ได้ใช้มาใช้งานแบบก็ไม่ได้ต้องการจอ AMOLED แบบ10 บิตเทพๆหรือแบบกล้องแจมๆหรือ CPU ที่แบบ เร็วแรงเล่นเกมลื่นๆอะไรขนาดนั้นแค่แบบดู YouTube ได้ไหมอะเหมือนที่ผมถามแต่ตอนต้นคลิปอะ ดูได้ก็คือจบดูข่าวได้ไหมอะดูได้ก็คือจบนะครับหรือแบบเล่น TikTok เงี้ย ดูสิครับเบิ่มๆ
วอลโว่ที่ผม
จอเบลเลอร์เลย
มาแล้วครับ 1.59 ล้านบาท ไฟฟ้า 100% วอลโว่ EX30 ครับ
เห็นไหมเนี่ยนะครับคือใช้งานแค่นี้ก็คือจบแล้วนะครับกับราคาแบบ 5,000 กว่าบาทกำเงินมา 6,000 อ่ะ ได้ใช้นะครับนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อแพงเพื่อได้ในส่วนที่เขาเหล่านั้นไม่ได้ใช้ไม่งงเนาะนะ <laughs> ครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรวมถึงถ้าเกิดใครจะ สนับสนุนมากกว่านั้นนะครับง่ายๆครับแค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผม1ครั้งต่อ1คลิปผมก็ดีใจมากๆนะครับรวมถึงถ้าใครสนใจนะครับการสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่ผมใส่ไว้ให้จะถือเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวก็ต้องขอบคุณมากๆครับวันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย